เอาเอาง่ายๆทำไม คุณเคยคุณเคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมผม คุยกับพวกเราบอกให้เร่งปลูกต้นไม้สองล้านต้น ภายในปีนี้ด่วน และไม้ที่ว่าเนี่ยต้องกินได้ถูกไหม ต้องใช้ได้ ต้องประโยชน์สี่อย่าง ให้ความร่มเย็นได้ เก็บน้ำสะสมน้ำได้ใบตกมาเป็นปุ๋ยได้ รากกินได้ใบกินได้ เปลือกกินได้ผลกินได้ยอดกินได้ ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างให้เร่งทำภายในปีนี้เอาไว้ได้สองล้านเก้า เอาแบบรุ่งริ่งมาก่อนทุกคนจะได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูล ทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อเมื่อสถานการณ์วิกฤตข้อมูลเหล่านี้มันเมื่อไหร่จะได้ใช้นี่คือคำถามผม คุณมีเวลาเท่านี้สองเดือนเนี่ยต้องเอาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดแล้วใช้ประโยชน์ได้หมดที่สุดเพื่อจะตอบสนองวิกฤตอันนี้ให้ได้ มันจึงเรียกว่าว่าวิกฤตเออถ้ามีเวลาสิบปีค่อยๆทำไปก็ไม่ว่าอะไร แต่มันมีเวลาแค่สองสามเดือน ต้องเอาออกมาให้ได้แล้วต้องช่วยคนให้ได้นี่คือ นี่คือประเด็นที่ผม พยายามบอกพวกเรา